โอ้บรรยากาศนี่บ่ต้องห่วงเลยครับพี่น้องเบิ่ง ท้องฟ้านะครับ สวยงามมากครับสวยงามมาก ริมแม่น้ำโขงจังหวัดมุกดาหารนะครับนี่ ท้องฟ้าก็เป็นสีทองสวยงามพอดีเลยครับ เพิ่นเอิ้นอย่างนะ ผีผีตากผ้าอ้อมหรือบ่บ่แน่ใจนะครับ โอ้แอดมิน บ่ได้อ่านคอมเมนต์เลยครับตอนนี้ โอ้นี่ครับนี่ครับ โอ้ยงามงามงามอีหลีครับงามอีหลีนี่คือ บรรยากาศริมแม่น้ำโขงนะครับที่ สะพานมิตรภาพไทยลาว มุกดาหารสะหวันนะเขตนะครับนี่ คุณนะครับแสงกำลังสวยเลยครับผีตากผ้าอ้อมหรือบ่ครับ แม่นอยู่บ่เหรอ สวยงามครับสวยงาม คุณดอยข้ามไปคือสะหวันนะเขตใช่ไหมคะแม่นครับ <coughs> คอมเมนต์นี่มันเห็นแน่บ่เห็นแน่เด้อครับ นี่นะครับเป็นจังหวัดใกล้เคียงนครพนมนะคุณอย่างนี้ คุณสัมพันธ์บ่ครับอยากไปเด้มีโอกาสก็มาเด้อครับนี่ ร้านขายอาหารนะครับโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับ อู้มุมนี้ก็งามครับคุณนะ บ่ว่าจะเป็น ปลาหมึกย่างย่างหมูย่างเนื้อนะครับ ส้มตำตำบักหุ่งหมูกระทะ ลูกชิ้นจิ้มจุ่มโอ้มีเบิดทุกอย่างนะครับ สวยงามมากครับสวยงามมาก โอ้โซนนี้คนหลายขนาดเลยครับ โซนนี้คนจะเยอะมากนะครับ โอ้คนหลายคนหลายคนหลาย โอ้บรรยากาศนี่มันบ่ฮ้อนนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีลม ลมพัดมาเรื่อยๆอยู่นะครับแต่ว่าก็พัดมาบ่แห้งนะครับ โอ้บรรยากาศ สุดยอดครับสุดยอดดีๆ คุณส้มร้านขายนครพนมบ้านเฮาสวยจัง เอาครับแอดมินฝากกดแชร์หน่อยด้วยครับตอนนี้ โอ้บรรยากาศสุดยอดนะครับอยู่มุกดาหารนะครับ อยู่นครพนมเฮาก็คือสิ บ่มีนะครับแบบนี้เพราะว่าจะเป็นเขื่อนโล่งๆนะครับให้ คนมาเดินเล่นมาออกกำลังกาย อันนี้คือมุกดาหารนะครับสวัสดีมุกดาหาร โอ้สุดยอดครับสุดยอด โซนทางนี้คนหลายขนาด นี่ครับโซนนี้คนจะหลายนะครับ โอ้รู้สึกว่าอาหาร ที่ขายดีที่สุดน่าจะเป็นจิ้มจุ่มนะครับ โอ้บ่ได้อ่าน บ่ได้อ่านคอมเมนต์เลย มันเป็นแนวนอนครับมันอ่านยากคุณนะครับเพื่อส่วงมาแล้วครับ คุณครับคุณครับ หาเบิ้งขึ้นเพิ่นซ้อมนะครับสำหรับ แข่งเรือมุกดาหารออกพรรษานี่แอดมินบ่แน่ใจนะครับว่า มื้อใด นี่ครับเพิ่นซ้อมนะครับอันนี้ คุณลูกตาลน่าไปมากครับบรรยากาศดีมากโอ้บรรยากาศดีอีหลีครับตอนนี้ นี่ครับด้านล่างนี่ก็ฝีพายนะครับเพิ่นกำลังซ้อมนะครับ ซ้อมไว้แข่ง อ่าเรือยาวประเพณีนะครับออกพรรษาออกพรรษานะครับ คุณกับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนะครับ ไปครับย่างกันต่อจะพาเบิ่ง บรรยากาศนะครับ อันนี้มุกดาหารเด้อครับบ่แม่นนครพนมเด้อครับอันนี้ คุณเป็นอย่างน่ะอยากเป็นเขยมุกดาหารอ้าวครับเป็นได้เบิดแล้วครับเขยมุกบ่หรือว่า เขยนครพนมก็ได้เด้อครับนี่ครับโอ้บรรยากาศสุดยอดจริงๆนะครับ บรรยากาศอยากจะบอกว่าดีอีหลีนะครับ นครบ่เฮ็ดแนวนี้เนี่ยบ่คือนครเนี่ย โอ้สวยมากสวยมาก คุณสุนีบอกครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับ นะครับกับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านแหละครับมื้อนี้ <coughs> แอดมินพามาเลาะที่มุกดาหารนะครับ กับ ก็อยู่ใกล้ๆกับนครพนมกับประมาณ ห้าสิบกิโลนะครับห้าสิบกิโล ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับคนน่าจะเยอะมากนะครับ อันนี้มันเป็นมื้อธรรมดาโอ้อันนี้น่าจะเป็น เพิ่นมากันเป็นเขาเอื้อนอย่างก็ มากันเป็น บริษัทห้างร้านนะครับพากันมากิน ข้าวแลงนะครับอยู่นี่
แหนมกุ้งนะจ้าแก้มเบียร์แก้มเราค่ะ